20 บาทเลยเมื่อกี้แค่ผักกาดนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้จะมารีวิวเกมกิเลนของค่าย PG นะฮะ ด้วยทุนทั้งหมด 900 บาทนะครับเฮ้ โอเค 900 บาทนะวันนี้นะจัดไปครับ ก็ขอเปิดไปที่เบ็ด10 บาทก่อนเลยนะครับผมโอ้โหมาครับ เอาแล้วครับแบบนี้ครับได้ทั้งเค เก็บเป็นวายแล้วก็ได้เสพนะครับแล้วได้ผักนะครับแล้วได้นะครับได้จัง โอ้ยมาครับเปิดหัวมาถึงก็300 กว่าบาท เลยนะจ๊ะ อ่ะสวยดีครับมาเป็นวาย2แถวแบบนี้ครับไหลต่อไป อือหือ ก็ต้องบอกกันก่อนครับว่าเกมนี้ใช้ scatter ว่า4ตัวนะครับเพื่อนๆทุกคน เกมนี้มีซื้อ free spin ด้วยนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เต็มจอไปก่อนนะฮะโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะครับ โอเคครับ <laughs> เอาเรื่องจัด มาเปลี่ยนเป็นอะไรอ๋อเปลี่ยนเป็นเหรียญจีนครับผมค่าเงินของจีนนะฮะ มันเหรียญจีนนั่นแหละง่าย อ่ะ10ไปโอ้สวยงามครับขออะไรก็ได้ครับโอ้บอกนี่ครับเต็มจอครับ เฮ้ยไหลดีมากครับจนตอนนี้ free spin เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็รับรางวัล mega ไปฮะผม แป๊บเดียวเบ็ดเสร็จกำไรมา 1,500 บาทแล้วนะครับเนี่ยไวมากๆเลย มาครับก็ได้ เท่าไหร่วะ ได้9 free spin กับคูณ3นะครับเฮ้ยเอาเรื่องนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารางวัลเราจะได้เท่าไหร่ มาครับผมได้ Q ไปก่อนเปลี่ยนเป็น J ได้ไหมอ่ะเปลี่ยนเป็น Q ต่อไป มาครับจังหวะนี้ได้ Q ไปก่อนครับผมคูณ4เข้าไปกระทบขึ้นมากลายเป็นคูณ7แล้ว combo ก็หยุดอยู่แค่นี้ครับได้ K ต่อครับผม ต้องเก็บตัวคูณไปก่อนครับได้ Q ลายสวยนะครับแต่ไม่มีอะไรลงเลย ได้ K คูณ13เข้าไปช็อตเมื่อกี้ครับ อ่ะเหลืออีก2หมุนครับผมยังไง โอ้โห free spin ได้น่าเกลียดมากๆครับเพื่อน คืออะไรเนี่ย ไม่ต้องเอาก็ได้นะครับ103 บาทเนี่ย หมุนข้างนอกยังได้เยอะกว่าเลยนะครับ จริงๆมา หมุนหงิดแล้วเดี๋ยวเพิ่ม bet หน่อย น่าเกลียดเกิน แต่ยังดีครับผมเราหมุนข้างนอกเราได้มาเยอะพอสมควรนะอ้าวดูดิเพื่อนดูดิเนี่ยเห็นปะ ไหลดีดีนะ ครับยังไหลอยู่ครับผม อ่ะไหลไหมครับไหลรวมๆเลยตอนนี้ครับเปลี่ยน Q เป็น Y แล้วไปเลยถุงเงินได้ต่อครับผมโอ้โหยังไปอยู่นะแถวหน้ามี10ไหม ได้10ได้ K ได้ J เข้ามาโอ้โหช็อตนี้ครับ ไหลไม่หยุดไม่หย่อนแบบนี้มีสิทธิ์ลง scatter หรือเปล่ายังครับผมแต่ได้รางวัลก้อนโตไปก่อนนะครับ ลายนี้ครับผมมาได้ K เปลี่ยนเป็น Y เสร็จแล้วก็จะมาได้10ต่อแล้วก็มาจับทุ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 บ โอ้ย720 บาทเลยเมื่อกี้แค่ผักกาดนะ เอาเรื่องครับผมเผลอแป๊บเดียวผม บวกมาเกือบ 4,000 แล้วนะครับทุกคน free spin ไม่ต้องเอาก็ได้นะขอได้แบบเนี้ยได้เรื่อยๆดีกว่าเอาดีเอาดี ครับเปลี่ยนเป็น Y ครับไปได้ต่อครับผมโอ้ Y 2แถวแบบนี้ครับ96 บาท ไม่เยอะอะไรแต่ก็ยังได้อยู่เอามาครับผักกาดได้ปะ ผักกาดแถว3ผักกาดแถว3หรือ free spin จะลง ผักกาดแถว3ลุ้นเหมือนเดิม อยากได้ผักกาดแถว3ผักกาดแถว3มาครับโอ้โหสมพรป่าทีนี้แหละครับ scatter น่าจะลงหรือเปล่ายังไงยังไงยังไงไม่ลงนะจ๊ะ เสียดายจัง มาแล้วครับตอนนี้ก็ไหลดีโคตรๆไหลดีมากๆไหลดีเกินหน้าเกินตาคือแบบไหลไม่หยุดไม่หย่อนอ่ะกำไรตอนนี้เท่าไหร่แล้ววะ เกือบ 5,000 แล้วเพื่อนๆช็อตนี้ได้ถึง 5,000 อยู่หรอกนี่ไงครับ 5,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วไปครับไปต่อไป อือหือ เออ นิ่งครับก็ไม่นิ่งเท่าไหร่นะมันก็ไหลออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็เพื่อนคนไหนที่สนใจอยากจะเล่นตามก็ไปตามกันได้ที่ปักหมุดไว้ในคอมเมนต์นะครับผม การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะฮะต้องแจ้งกันก่อน มาแล้วครับผมอีกตัวเดียวแบบนี้แบบนี้ ลงจนได้ครับมาเว้ย น่าจะเป็น free spin ปิดท้ายนะครับผมก่อนจะจบคลิปนี้นะ โอ้โหโคตรน่าเกลียดเลย free spin หมุนได้ข้างนอกยังเฟี้ยวฟ้าวกว่าเลยนะเพื่อนๆ free spin น่าเกลียดเกินอะไรอ่ะ <laughs> โอเคครับไม่เป็นไรครับผมแต่เราได้รางวัลข้างนอกมาเยอะนะ น่าจะเป็นสิ่งทดแทนนะครับ free spin หมุนไม่เข้านะแต่เราหมุนเข้าข้างนอกแทนเนาะ น่าจะเป็นอย่างนี้แหละ ถือว่าเท่าเทียมดี แต่ตอนนี้เรากำไรมาเกือบ 6,000 นะครับผมก็โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวขอตัว ลาไปใช้เงินก่อนนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ช่องผมกันด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า